คราวนี้เรามาดูนะครับวงจรกระแสสลับแบบวงจรผสม ผสมนี่คืออนุกรมกับขนานผสมอยู่ในข้อเดียวกัน อันนี้ออกวิธีทำแน่นอน นะครับ ออกแน่นอนวิธีทำ โอเคป่ะ ในห้องสอนนิดเดียวสอนง่ายๆ แล้วตอนออกข้อสอบออกยากมากนะครับ คราวนี้จะบอกไว้ก่อนว่าวิธีที่เราจะสอนเป็นวิธีแบบเหมือนวิธีวิศวะเขาใช้ ไม่เหมือนที่อาจารย์เขาสอน แต่เราทำวิธีวิศวะไปเลยครับ มันง่ายกว่าเยอะเลยเนาะ คราวนี้นะครับวิธีทำคืออะไร เรามาดูตรงแหล่งจ่ายไฟก่อนนะครับ แหล่งจ่ายไฟเนี่ยมันเขียนว่า วี ที ครับ เท่ากับ ห้าสิบ รูทสอง เขียนตะแคงทำไมเนาะ เออ เขียนตรงๆไม่ได้เหรอ นะครับ ไซน์ ร้อย ที ซึ่งตัวนี้มันจะอยู่ในรูปของอะไรครับ อยู่ในรูปของ วี ที เท่ากับ V max sin omega t เห็นไหมเอาเอาตัวโจทย์ของเราเนี่ยมาเขียนเทียบ เทียบกับที่เราท่องก็คือ v เท่ากับ v max sin omega t นั้นพอเขียนเทียบปุ๊บเราจะเห็นว่า ห้าสิบ รูทสอง คือ v max แล้วก็ ร้อย ก็คืออะไรครับ โอเมก้าเห็นไหมมันเทียบกันได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าอะไรครับ จากตรงนี้เราจะได้เป็นโอเมก้าเท่ากับ หนึ่งร้อย v max เท่ากับ ห้าสิบ รูทสอง แต่ทุกคนจำได้ใช่ไหมครับ ถ้า v max เป็น ห้าสิบ รูทสอง v เฉลี่ยก็คือ v R M S เนี่ย มันก็คือ v max ส่วน รูทสอง ก็จะกลายเป็น ห้าสิบ รูทสอง หารด้วย รูทสอง ก็คือ ห้าสิบ โวลต์ อันนี้คือ v v max กับ v เฉลี่ย โอเคไหมครับ แต่ปกติเราจะใช้ v เฉลี่ยเป็นหลัก โอเคป่ะ ก็คือ V R M S ใช้ V R M S เป็นหลัก โอเค คราวนี้ เราจะดูที่แหล่งจ่ายก่อนใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็มาดูที่ตัวต้านทาน R ซึ่งในในโจทย์มันมีตัวต้านทานตัวเดียวคือ R คือ สามสิบ โอห์ม เพราะฉะนั้นเราก็เอามาเขียนเฉยๆ R เท่ากับ สามสิบ โอห์ม จบ ตัวตัว R นี่ไม่มีปัญหา นะครับ ง่ายๆเลย R เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ แต่คราวนี้ตัวที่สองครับก็คือตัว L ตัว L ก็คือตัวเหนี่ยวนำ ตัวเหนี่ยวนำคือสองตัวนี้ นี่ แอล หนึ่ง อันนี้ แอล สอง ใช่ไหมครับ แอล หนึ่ง แอล สอง โอเค ถ้าเราเจอตัว L ครับ ให้เราเอาตัว L เนี่ยมาเขียนเป็น เจ เอ็กซ์ แอล และ เอ็กซ์ แอล ก็เปลี่ยนสูตรเป็น J omega L อ๋อ ถ้าเจอตัว L อ่ะ เจอตัว L ในโจทย์อ่ะ ให้เอามาเขียนเป็น J omega L J นี่เหมือน J นี่ก็คือ I มีค่าเท่ากับ รูทลบหนึ่ง เป็นเหมือนจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ส่วน J J กำลังสองก็คือ I กำลังสอง เท่ากับลบหนึ่ง คือ คือตอนที่เราที่เราเรียนนี่เราจะเขียนเป็น J แต่ว่าในเครื่องคิดเลขเราจะเขียนเป็น I บางคนถามว่าทำไมไม่เขียนเป็น I อ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว I มันจะไปซ้ำกับกระแสไฟฟ้า เราก็เลยใช้เป็นตัว J ก็คือจำนวนจินตภาพนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอ L ใช่ไหมเราก็เขียนเป็น J omega L อ่ะ เช่น แอล หนึ่ง ของเราอ่ะ แอล หนึ่ง ของเราเป็น ศูนย์จุดห้า เราก็เขียนเป็นอะไรครับ J omega หนึ่งร้อย L ศูนย์จุดห้า ก็จะกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็น J แล้วก็ ห้าสิบ โอห์ม อันนี้คือ แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง แปลงเป็น J ห้าสิบ โอห์ม ต่อไป แอล สอง ครับ แอล สอง คือเท่าไหร่ ศูนย์จุดสาม ก็แปลงไปนะครับ J โอเมก้าคือหนึ่งร้อย L คือ ศูนย์จุดสาม ก็จะได้เป็นอะไรครับ J สามสิบ โอห์ม อันนี้คือในส่วนของตัว L โอเคไหมครับ คราวนี้ ต่อมานะครับ อันนี้ตัว L จบไปแล้ว คราวนี้ก็จะเหลือตัวสุดท้ายคือตัว R ไปแล้วตัว L ไปแล้ว คราวนี้เหลือตัวสุดท้ายคือตัว C นะครับ นี่คือตัว C อันนี้ C หนึ่ง อันนี้ C สอง ใช่ไหมอันนี้ C หนึ่ง C สอง เวลาเราเจอตัว C ครับ เราจะเขียนเป็น C เราจะแปลงตัว C ให้เป็น เจ เอ็กซ์ ซี ครับ ไม่ใช่แปลงเป็น เจ เอ็กซ์ ซี ขอโทษ เวลาเราเจอตัว C เราจะแปลงเป็นลบ เจ เอ็กซ์ ซี ครับ ลบ เจ เอ็กซ์ ซี ก็จะแปลงเป็นลบ J แล้วก็เป็นอะไรครับหนึ่งส่วนโอเมก้า C อย่างเงี้ย เออ ตัว C เนี่ยก็จะแปลงเป็นลบ J หนึ่งส่วนโอเมก้า C อ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะแปลงนะครับ ตอนนี้เรามี C หนึ่งใช่ไหม C หนึ่งเท่าไหร่ C หนึ่งก็คือห้าร้อยไมโคร ไมโครลบหกนะ แปลงปุ๊บก็จะกลายเป็นลบ J คูณอะไรครับหนึ่งส่วนโอเมก้า โอเมก้าคือหนึ่งร้อย C ก็คือห้าร้อยไมโครคือลบอะไรครับ ลบหกใช่ไหมก็ก็แปลงต่อก็จะเป็นลบ J เอาสิบลบหกย้ายขึ้นไปข้างบน ข้างล่างเหลือเท่าไหร่ครับห้าคูณสิบกำลังอะไรสี่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้างบนเหลือเท่าไหร่เอ่ยสิบกำลังสี่ตัดข้างบนเหลือสิบกำลังสอง สิบกำลังสองคือหนึ่งร้อยไงหนึ่งร้อยหารห้า หนึ่งร้อยห้าก็เป็นยี่สิบอ๋อ เพราะฉะนั้น C หนึ่งอ่ะได้ลบลบ J ยี่สิบใช่ไหมคราวนี้เช่นเดียวกันครับคือ C สอง C สองเท่าไหร่ครับ ดูข้างบน อ๋อ C สองในรูปสองร้อยไมโคร ก็จะแปลงเป็นลบ J หนึ่งส่วนโอเมก้าคือหนึ่งร้อย C คือสองร้อยคูณสิบลบหกก็จะทำคล้ายกันน่ะนะครับ มันก็จะออกมาเป็นลบ J ห้าสิบโอห์มทันไหมครับ อืม มันจะได้ลบ J ห้าสิบโอห์ม อันนี้ก็คิดอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราแปลงละ R นี่เราไม่ต้องแปลง R นี่ก็จะเป็นสามสิบ แต่ แอล หนึ่ง อ่ะ แอล หนึ่ง แปลงเป็น J ห้าสิบ แอล สอง แปลงเป็น J สามสิบ C หนึ่ง แปลงเป็น J ลบ J ยี่สิบ C สอง แปลงเป็นลบ J ห้าสิบ ครับ ก็เสียเวลาแปลงนิดนึงครับ โอเค พอแปลงเสร็จใช่ไหม แปลงเสร็จปุ๊บ เรากลับมาดูในรูปโจทย์ เราจะเห็นเลยในรูปโจทย์นะครับ เนี่ยดูดูเส้นที่กำลังเขียนแรงเงาเนี่ย เส้นเนี่ย แอล หนึ่ง กับ C หนึ่ง อ่ะ แอล หนึ่ง กับ C หนึ่ง เป็นเส้นเดียวกัน เส้นเดียวกันคืออนุกรมกัน อนุกรมใช่ไหม แอล หนึ่ง กับ C หนึ่ง อนุกรมกัน อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะการเลย แอล หนึ่ง อนุกรม C หนึ่ง คือ คือเราเรียนไปแล้วใช่ไหมครับว่าอนุกรมเนี่ยเราเอามาบวกกันเลย ใช่ไหมอนุกรมเราเอามาบวกกันเลย แอล หนึ่ง นี่มันแปลงมาเท่าไหร่นะ แอล หนึ่ง มันเป็น J ห้าสิบ C หนึ่ง แปลงเป็นลบ J ยี่สิบ เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นอะไรครับมันก็จะกลายเป็น J สามสิบ โอห์มนี่คือ แอล หนึ่ง อนุกรม C หนึ่ง อนุกรมเอามาบวกกันเลยเหมือนเหมือนเรื่องเหมือนเรื่องไฟฟ้ากระแสตรงเลยอนุกรมก็จับบวกกันตรงๆ เห็นไหมครับคราวนี้ทุกคนดูเส้นนี้ สามสิบกับ แอล สอง สามสิบ คือ R ใช่ไหมกับ แอล สอง คือเส้นสีฟ้าเส้นตรงกลางเนี่ยมันเป็นเส้นเดียวกันเหมือนกัน ก็อนุกรมกัน สามสิบ อนุกรมกับ แอล สอง ใช่ไหม R เท่ากับสามสิบอ่ะ อนุกรมกันอะไรครับอนุกรมกับ แอล สอง อนุกรมคือเอามาบวกกันเลย R ก็สามสิบ แอล สอง แอล สอง คืออะไร แอล สอง คือตัวนี้ J สามสิบ นี่ก็มาบวกกัน J สามสิบ โอห์มเห็นไหมก็จะติดติดไว้ อันนี้คือที่อนุกรมเสร็จละ นี่คืออนุกรมอนุกรมเสร็จละ เห็นไหมครับ แล้ว เราสังเกตว่า ไอไอกิ่งสีสีฟ้าเนี่ยกับไอสิ่งกิ่งสีชมพูเนี่ยมันต่ออะไรกันอีกทีนึง มันขนานกันใช่ไหมไอซ้ายกับขวาเนี่ย มันขนานกันอยู่ อ่ะถูกไหมเนี่ยกิ่งซ้ายกับกิ่งขวานี่ขนานกันอยู่อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็เอาเอาสองตัวเนี่ย เอาสองตัวนี้มาขนานกัน ซึ่งขนานกันเนี่ยเราก็จะใช้สูตรว่า Z เท่ากันเลยครับ แซด หนึ่ง แซด สอง ส่วน แซด หนึ่ง บวก แซด สอง แซด หนึ่ง ก็คือตัวนี้ แซด สอง คือตัวนี้ โอเคไหมครับเราก็ใส่เลย แซด หนึ่ง ก็คือ J เท่าไหร่ครับ J สามสิบ คูณ แซด สอง คือ สามสิบ บวก J สามสิบ ใช่ไหมหารด้วยอะไรครับ แซด หนึ่ง ก็คือ J สามสิบ บวก แซด สอง ก็คือ สามสิบ บวก J อะไรครับ สามสิบ เออ ข้างบนข้างบนก็จะติดข้างบนก็จะติดไว้ ก่อนใช่ไหมข้างล่างข้างล่างมันบวกได้ก็บวกให้เขานิดนึงสามสิบ J สามสิบ บวก J สามสิบ เป็น J หกสิบ อืมโอเคนะครับคราวนี้ ไอ้ตรงเนี้ย มันต้องไปกดเครื่องคิดเลข เออมันต้องไปมันต้องไปกดเครื่องคิดเลขซึ่งซึ่งเครื่องคิดเลขทุกคนนะสามารถกดจำนวนเชิงซ้อนได้ นะครับ เออมันจะมันมันจะเขียนตัว i มันจะเขียนตัว i อ่ะมันจะมีสัญลักษณ์ตัว i อยู่ นะครับทุกคนทุกคนลองไปไปกดดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอน เดี๋ยวเดี๋ยว หลังจากคลิปนี้ปุ๊บเดี๋ยวจะส่งไปในในไลน์กันแล้วกันว่าเฮ้ยมันมันมีวิธีกดเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสอนกดมันน่าจะมีลิงก์สอนกด นะครับว่ากดเครื่องคิดเลขจำนวนเชิงซ้อนยังไงโอเคแต่คือของพี่โลมีเครื่องคิดเลข นะครับอ่ะพี่โลก็จัดการเลย เครื่องคิดเลข เนาะ เมื่อกี้อะไรนะ J สามสิบ ใช่ไหม สามสิบ ของพี่โลมันจะเป็น I เนาะ สามสิบ I แล้วก็วงเล็บคูณกับสามสิบ แล้วก็บวก J สามสิบ แต่เครื่องคิดเลขมันจะเป็น I นะครับ แล้วมันก็จะหารกับไอ้ข้างล่างก็เป็นสามสิบบวก J หกสิบ เออเนี่ยแล้วสังเกตไหมว่าด้านบนขวามันจะออกมาเป็นหก หกบวกสิบแปด ไอ ใช่ไหมครับหกบวกสิบแปด ไอ ลองลองใช้เครื่องคิดเลขแล้วกดดูด้วยนะครับ มันจะได้หกบวกสิบแปด ไอ ก็จะกลายเป็นหก หกบวกสิบแปด ไอ ก็ J สิบแปด โอห์ม เห็นไหม อันนี้คืออันนี้คือไอ ไอไอกิ่งซ้ายกับกิ่งขวานี่ขนานกันละ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นรูปรูปมันจะเป็นอย่างนี้ รูปมันจะเหลืออย่างนี้แล้วมันจะเหลือไอตัวตัว C ข้างบนนี้ตัวนี้ใช่ไหม นะครับตัว C ตัวนี้คือตัว C สอง C สอง ใช่ไหมแล้วก็ไอไอที่ไอที่มันขนานกันเนี่ย ไอขนานกันก็คือหกบวก J สิบแปด โอห์มเนี่ย C สอง มันจะเป็นลบ J ห้าสิบ เห็นไหม อันนี้คือที่ยุบแล้วไงไอที่วงไว้นี่คือยุบละ พอยุบแล้วปุ๊บทุกคนจะเห็นเลยว่า พอยุบแล้วมันจะได้ตัวตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหมแต่ไอตัวเนี้ยมันดันไปทำอะไรกับ C สอง อีกทีนึง มันเป็นเส้นเดียวกันเนี่ยคือมันอนุกรมกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อนุกรมกัน อนุกรมกันแล้วก็จะได้ความต้านทานรวมครับ ซึ่งเราเรียนไปแล้วว่าถ้าเป็นอนุกรมเนี่ยก็มาบวกกันตรงๆเลย เห็นไหมเพราะฉะนั้นความต้านทานรวมก็จะกลายเป็นหกลบ J เท่าไหร่อ่ะสามสิบสองใช่ไหมสิบ สิบแปดลบห้าสิบได้สามสิบสองโอห์มโอเคนี่คือความต้านทานรวมของเรา โอเคไหมครับความต้านทานรวมแต่คราวนี้ในโจทย์เขาต้องการหาอะไรครับ อ่าต้องการหา จงจงเขียนฟังก์ชันของกระแส กระแสคือตัวอะไรครับกระแสคือตัว I ใช่ไหมคือโจทย์ในห้องมันจะถามหาตัว I เดี๋ยวขอเพิ่มหน้าแป๊บนึง ที่หมด ปึ๊บ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราได้ Z แล้วใช่ไหมนะครับคราวนี้ถ้าเราต้องการหากระแสครับเราก็ใช้ใช้ I เท่ากับอะไรครับ I เท่ากับ V ส่วน Z V คือโวลต์ใช่ไหมไอ้โวลต์นี่เราไปหาตั้งแต่ต้นละ ทุกคนดูนี่ไง โวลต์เนี่ย นะครับ ก็คือห้าสิบโวลต์อันนี้มันเป็น V เฉลี่ยใช่ไหมห้าสิบโวลต์ นะครับ V เฉลี่ยห้าสิบโวลต์ ห้าสิบ หาร Z หกลบ J สามสิบสอง เออเป็นห้าสิบส่วนหกลบ J สามสิบสองซึ่งเครื่องคิดเลขคน ในเคลียร์ก่อน ห้าสิบหารวงเล็บ หกลบ J สามสิบสองก็คือ สามสิบสอง ไอ คือของเครื่องคิดเลขมันจะต้อง กด I ไว้ด้านหลังนะ นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเห็นในในเครื่องคิดเลขด้านบนอ่ะ มันจะเขียนไว้ว่ามันจะได้อะไรครับ ศูนย์จุดสองแปดสาม โอ้โหละเอียดมากแต่เราเอาเอาเฉพาะ ตำแหน่งหน้า ไอ้สสองสามตำแหน่งหน้าก็จะเป็น ศูนย์จุดสองแปดสาม บวก หนึ่งจุดห้า แล้วก็ปัด หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ไอ โอเคได้นะเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น อ่านี่คือกระแสใช่ไหม ศูนย์จุดสองแปดสาม บวก หนึ่งจุดห้าหนึ่ง I ก็ J หนึ่งจุดห้าหนึ่ง แอมแปร์ใช่ไหมโอเค คราวนี้เราก็พอเราได้ตัวนี้ใช่ไหมครับ พอเราได้กระแสปุ๊บเราจะเราจะสามารถหาตรงนี้เราหาได้สองอย่างคือเราจะหากระแสใช่ไหมครับขนาดของกระแสขนาดของกระแสคือหาจากพีทาโกรัสก็คือเอาตัวหน้าเนี่ยกับตัวหลังเนี่ยก็คือไอ้ ศูนย์จุดสองแปดสาม กับ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง มาพีทาโกรัสกันใช่ไหมครับโอเคกลับไปที่เลขใหม่ปึ๊บอืมเราก็จะเป็น square root ใช่ไหมครับ ศูนย์จุดสองแปดสาม กำลังสองบวก หนึ่งจุดห้าหนึ่ง กำลังสองออกมาเป็น หนึ่งจุดห้าสามหก เออ หนึ่งจุดห้าสามหก เอ้าไปไหนละ หนึ่งจุดห้าสามหก อันนี้คือขนาดของกระแสแอมแปร์นี่คือขนาดของอะไรครับขนาดของกระแสเป็นเป็น อาร์ เอ็ม เอส นะเป็นกระแสเฉลี่ยนะครับเพราะว่าเราเราใช้ V ห้าสิบเนี่ยเป็น V เฉลี่ยเนี่ยเพราะฉะนั้น I ที่ออกมาก็เป็น I เฉลี่ยโอเคไหมครับจากนั้นเราก็หามุมเฟสครับมุมเฟสมุมเฟสก็คือ arc tan เอาตัวหลังครับตั้งเสมอแล้วก็หารด้วยตัวหน้า ศูนย์จุดสองแปดสาม เสมอนะครับเพราะฉะนั้น arc tan หนึ่งจุดห้าหนึ่ง หาร ศูนย์จุดสองแปดสาม อ่ะแล้วก็ไปกด arc tan หนึ่งจุดห้าหนึ่ง เอาตัวหลังนะครับหารจุดสองแปดสามนะออกมาเป็น เจ็ดสิบเก้าจุดสามแปด โอเค เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ไหมปัดโอเค เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ องศาอันนี้ที่เราได้นี่เขาเรียกอะไรครับมุมเฟสคือทำตามวิธีนี้ตลอดนะครับก็คือมุมมุมเฟสเท่ากับ arc tan ตัวหลังหารด้วยตัวหน้าโอเคเพราะเขาบอกว่าให้ให้หาอะไรนะให้หากระแสของวงจรนี้ในเทอมของเวลาคือ ไอ ที เราก็บอกว่าอะไรครับ ไอ ที เนี่ยถ้าตามสูตรนะก็เท่ากับอะไรครับ I max sin omega t แล้วก็บวกมุมเฟสเออนี่คือสูตรของมันตายตัวนี่คือสูตรหากระแสใช่ไหมครับโอเคเราก็ได้แล้วครับ ไอ ที เท่ากับกระแสกระแสเราได้อะไรนะ หนึ่งจุดห้าสามหก แต่ทุกคนครับ หนึ่งจุดห้า กับ สามหก นี่มันเป็นกระแสเฉลี่ยแต่เราอยากได้กระแส max ก็เอากระแสเฉลี่ยเนี่ยไปคูณ root สองโอเมก้าคือ หนึ่งร้อย ที มุมเฟสก็คือ เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ องศาใช่ไหมครับ หนึ่งจุดห้าสามหก คูณ root สองอืม หนึ่งจุดห้าสามหก คูณกับ root สองโอเค สองจุดหนึ่งเจ็ด มันก็จะกลายเป็น ไอ ที เท่ากับอะไรครับ สองจุดหนึ่งเจ็ด ไซน์เลยครับ หนึ่งร้อย ที บวก เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ องศา แล้วก็ใส่หน่วยเป็นแอมแปร์เออ วิธีนี้มันจะวิธีมันนี้จะง่ายจะเหมือนคณิตศาสตร์เป็นวิศวะเข้าใจง่ายง่ายกว่าวิธีที่ในห้องเยอะ นะครับวิธีในห้องมันจะวนวาดรูป ใช่ไหมวาดรูปโอเคคราวนี้ เดี๋ยวอาจารย์อาจจะบอกว่าให้ให้ให้ทุกให้ทุกคนวาดแผนภาพเฟเซอร์ วาดแผนภาพเฟเซอร์แล้ววาดแผนภาพเฟเซอร์ นะครับ เราสังเกตตัวสมการ v อ่ะ v มันเป็น v เป็นอะไร sin sin ร้อย t แล้วหลังหลังร้อยร้อย t อ่ะหลังร้อย t มันไม่มีอะไรไม่มีอะไรแสดงว่า v มันอยู่ที่ศูนย์ เออ v มันอยู่ที่ศูนย์ ใช่ไหมอยู่ที่ศูนย์ใช่ไหมครับแต่ตรงของตรง i อ่ะโอเมก้า t อ่ะโอเมก้า t มันมีมุมตามเป็นมุม เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น อันนี้คือ i ก็คืออยู่ที่มุม เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ นี่คือแผนภาพเฟเซอร์เขียนตัวนี้เป็นเส้นตรงก็ได้ เป็นลูกศรตรงๆก็ได้ โอเคไหมครับ <laughs> ตรงตรงไหนเนี่ย โอเคเป็นลูกศรตรงๆ เนี่ยปึ๊บ ปึ๊บอ่าเห็นไหมนี่คือแผนภาพเฟเซอร์จบหนึ่งข้อนะครับอันนี้ก็คือการบ้านที่อาจารย์เขาให้เมื่อวานนะครับโอเคคราวนี้มาดูข้อสอบข้อสอบปีที่แล้ว ข้อสอบปีที่แล้ว อยู่ไหนละอืม ข้อสอบปีที่แล้ว โอเคอันนี้ข้อสอบปีที่แล้วเนี่ย ไม่รู้ใครส่งมาให้นะครับห้ามเผยแพร่นะครับห้ามหลุดออกไปจาก YouTube เรานะ โอเคป่ะ นะครับห้ามเผยแพร่ต่อเด็ดขาด จากรูปโอ้โหตั้งสิบสามคะแนนทุกคนจากรูปวงจรไฟฟ้ากระแสสลับจงเขียนฟังก์ชันของกระแส กระแสคืออะไรครับก็คือ ไอ ที ในในเทอมของเวลานี่ไงให้หา ไอ ที โจทย์เหมือนข้อเมื่อกี้เปรียบเลยนะครับแล้วก็เราก็ทำตาม step เดิมคือเราก็ดูทีละตัว นะครับดูอะไรก่อนดู R ก่อน นะเอา R มีสองตัวก็คือมีอ๋อไม่ใช่สิ R R ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อาร์ หนึ่งเป็นสิบโอห์ม ใช่ไหม อาร์ สองเป็นยี่สิบห้าโอห์มเพราะ R มีสองตัว เออแล้วเรามาดูที่แหล่งจ่าย แหล่งจ่าย delta V T เท่ากับอะไรครับห้าสิบ root สอง sin ร้อย T อ้าวมันเหมือนข้อเมื่อกี้เลยทุกคน อันนี้คือ V max เพราะฉะนั้น V max เป็นห้าสิบ root สอง V เฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ เฉลี่ยเป็นห้าสิบเฮ้ยตัวเลขเดียวกับข้อที่แล้วเลย แล้วนี้โอเมก้าเป็นหนึ่งร้อยโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เราไม่พูดมากเหมือนข้อที่แล้วเลยอ่ะกลับมาดูวงจรเรามีตัว R ใช่ไหม ตัว L มีตัวเดียวทุกคน ตัว L มีตัวเดียว ครับก็คือ L เท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า เฮนรี่ซึ่งเราบอกว่า L นี่จะเขียนไปเลยนะ J omega L โอเมก้าคือหนึ่งร้อย L คือ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น J เท่าไหร่ J ห้าสิบ โอห์ม เห็นไหม R เป็นสิบ R สองเป็นยี่สิบห้าแล้วก็ L เป็นเป็น J ห้าสิบ ใช่ไหมครับอันนี้คือตัว L คราวนี้ก็จะมีตัวตัว C เนี่ยตัว C อันนี้คือ C หนึ่ง อันนี้คือ C อะไรครับ C สองใช่ไหม C หนึ่งอะเท่าไหร่ C หนึ่งเป็นร้อยไมโคร ร้อยคูณสิบลบหกแปลงเป็นอะไรนะลบ J คูณหนึ่งส่วนโอเมก้า C ก็จะกลายเป็นอะไรนะครับลบ J หนึ่งส่วนโอเมก้าคือหนึ่งร้อย C คือร้อยไมโครครับ อืม เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นลบ J หนึ่งร้อยโอห์ม อันนี้คือ ซี หนึ่ง ใช่ไหมครับต่อไป ซี สอง ซี สอง ก็คือห้าร้อยไมโคร คุ้นคุ้นไหมห้าร้อยไมโครลบ J หนึ่งส่วนโอเมก้า C มันข้อที่แล้วเลยอะแต่ไม่เป็นไรหาอีกรอบหนึ่ง ร้อย C คือเท่าไหร่ครับห้าร้อยคูณสิบลบหก ก็จะกลายเป็นอะไรครับลบ J ยี่สิบโอห์ม ติดลบเห็นไหม เรียบร้อยป่ะ เออได้มาเรียบร้อยละ เห็นไหมครับก็คือเราจะต้องแปลงทุกตัว เนาะอ่ะคราวนี้เรามาดูรูป เราดูเส้นนี้ เห็นไหม เราเห็นเลยว่า ไอ้ตัวเนี้ย ศูนย์จุดศูนย์จุดห้า เฮนรี่เนี่ย ศูนย์จุดห้า เฮนรี่เนี่ยอนุกรมกับยี่สิบห้าโอห์ม ศูนย์ ศูนย์จุดห้า เฮนรี่ครับอนุกรม กับเท่าไหร่นะ ยี่สิบห้าโอห์มอนุกรมคือจับบวกกันเลยก็จะเป็นยี่สิบห้าโอห์ม ศูนย์จุดห้า เฮนรี่เนี่ย มันกลายมาเป็น J ห้าสิบ ใช่ไหมก็จะกลายเป็นยี่สิบห้าบวกอะไร J ห้าสิบ โอห์ม เห็นไหมครับจากนั้นก็มีดูเส้นนี้ ดูเส้นนี้ทุกคนเส้นนี้ อ๋อนี่ก็อนุกรมกันก็คือสิบโอห์มอนุกรมกับร้อยไมโครฟารัด ร้อยไมโครเนี่ย อนุกรมกับเท่าไหร่ครับสิบโอห์ม ก็อนุกรมก็จับบวกกันเลยก็คือสิบบวกร้อยไมโครฟารัดก็คือลบลบร้อย J เนาะ ทันไหม ลบร้อย J จับบวกกันตรงๆเลย โอห์มเห็นไหมครับ ไอตัวเนี่ย ก็คือ แซด หนึ่ง ไอตัวเนี่ย ก็คือ แซด สอง แล้วไอตัวตัว แซด หนึ่ง กับตัว แซด สอง เนี่ย มันทำอะไรกันอีกทีนึง มันขนานกัน ใช่ไหมขนานกันอ่ะเราก็จัดการเลยเฮ้ย Z เท่ากับอะไรครับ แซด หนึ่ง แซด สอง ส่วนอะไรครับ แซด หนึ่ง บวก แซด สอง นี่คือขนานกัน เราก็ใส่เลย เห็นไหม มันเป็นวิธีที่ง่ายๆอ่ะ เออวิธีวิศวะนี่ง่าย วิธีในห้องนี่คือปวดหัว แล้วสอนแบบ กระชั้นชิดเร่งรัดด้วยไง ใครจะไปทำความเข้าใจทัน แล้วก็ออกยากด้วยนะ เออ ถ้าใครเรียนก็จะรู้เลย แบบสอนกระชั้นชิดมากแล้วออกยากมาก ไอ้ข้างล่างนะครับ ยี่สิบห้าบวกสิบ ก็คือ สามสิบห้า แล้วก็ J ห้าสิบ ลบ J หนึ่งร้อย ก็ลบ J ห้าสิบ เห็นไหมครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย เราไม่สามารถคิดมือเปล่าได้ เราต้องไปกดเครื่องคิดเลขนะครับ ถ้าใครมีเครื่องคิดเลขเนี่ย ต้องเอาเครื่องคิดเลขลุกขึ้นมากดด้วยนะ จะได้ฝึกกด อ้าว ก็จะกลายเป็นอะไรครับ ยี่สิบห้า บวก ห้าสิบ i คูณกับ สิบ ลบ หนึ่งร้อย i แล้วก็หารข้างล่างเป็น สามสิบห้า ลบ ห้าสิบ i โอ้ไม่ใช่ ห้าสิบ i ห้าสิบ i ปึ๊บ นะครับ โอ้โห ตัวเลขออกมาน่ากลัวมาก ออกมาเป็นเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด บวก ห้าสิบเอ็ดจุดหกแปด อ่ะ ปัดนะ i โอเค นี่ทุกคนดูมุมขวาบนนะ ได้คำตอบมองเห็นชัดไหมในในจอ โอเค เราก็จะได้ความต้านทานรวมใช่ไหม Z เท่ากับอะไรครับ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด บวก J ห้าสิบเอ็ดจุดหกแปด โอห์ม ใช่ไหมครับ อันนี้คือความต้านทานรวม อ่ะ ที่ไม่พอละ เพิ่มหน้านิดนึง เพิ่มหน้านิดนึง ปึ๊บ โอเค แล้วมันก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะได้แหล่งจ่ายไฟเนี่ย แหล่งจ่ายไฟเนี่ย แล้วมัน มันสังเกตว่ามันจะมีตัวข้างล่างนี่เรายังไม่ได้คิดใช่ไหม ซี สอง อ่ะ ซี สอง แล้วไอ้ตัวข้างบนนี่เรายุบละ ยุบเป็นตัวเดียวละ อันนี้คือ Z Z ที่เราได้เมื่อกี้ แต่สังเกตว่า ไอ้เส้นเนี้ย มันจะต่ออะไรกัน มันจะต่ออนุกรมกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ Z รวมครับ Z รวมความต้านทานรวมเนี่ย ก็คือเอาทั้งคู่มาบวกกันเลย ก็ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด บวก J ห้าสิบเอ็ดจุดหกแปด ซี สอง อะไรนะ ซี สอง ซี สอง นี่ไง ลบ J ยี่สิบ ลบ J ยี่สิบ เพราะ Z รวมเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด ห้าสิบเอ็ด ลบ ยี่สิบ สามสิบเอ็ดจุดหกแปด โอห์ม อันนี้คือความต้านทานรวม ใช่ไหม Z รวม อ่ะ คราวนี้เราก็ไปหากระแส I เท่ากับ V ส่วน Z V ก็ V ก็ได้แล้วไง V ก็นี่ไง วี อาร์ เอ็ม เอส ก็คือ ห้าสิบ ใช่ไหม ก็ V เป็น ห้าสิบ หารครับ หารด้วยอะไรเอ่ย เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด บวก J ส สิบเอ็ดจุดหกแปด เออ เอ๊ะ แต่สมมติสมมติใครใครแบบว่า เฮ้ย ผมเข้าใจวิธีในห้องเงี้ย ลองเอาวิธีในห้องมาทำเปรียบเทียบดู มันต้องได้คำตอบเท่ากัน แต่ถ้าชอบ เฮ้ย วิธีในห้องแบบดูง่ายกว่า ก็เอาใช้วิธีในห้องก็ได้ก็ไม่ว่าอะไรกันเนาะ อันนี้ก็จัดการเลย ห้าสิบ หาร เมื่อกี้ได้เลยนะ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด ใครมือคิดเลขกดตามนะครับ สามสิบเอ็ดจุดหกแปด I ปึ๊บ เออ ไอโปรแกรมนี้มันดีฮะ มันออกมาเลยฮะ มันก็จะออกมาเป็นเลยนะ ศูนย์จุดห้าห้าเก้า ก็ ศูนย์จุดห้าหก ไหม ลบ ศูนย์จุดสองสาม I เนี่ย เนาะ นะครับ ทศนิยมสองตำแหน่งพอละ โอเค เพราะฉะนั้นมันก็จะกดออกมาเป็น ศูนย์จุดห้าหก ลบ J ศูนย์จุดสองสาม นะครับ พอเราได้ตัวนี้ใช่ไหม เราก็ทำสเต็ปเดิมนะครับ ไปหา ไปหาขนาดของกระแส ขนาดของกระแสนี่หาจากพีทาโกรัส ศูนย์จุดห้าหก กำลังสอง บวก ลบ ศูนย์จุดสองสาม กำลังสอง ลบนี่จะเอามาก็ได้ไม่เอามาก็ได้ เพราะว่ามัน มันก็ยังไงอยู่ดี มันก็ยกกำลังสองหายไปอยู่ดี ใช่ไหมครับ อ่ะ แล้วก็พีทาโกรัส รูท เนี่ยคือถ้าไม่มีเครื่องคิดเลขก็ตายเลยนะเนี่ย บวก อ๋อ แล้วยกกำลังสอง ขอโทษครับ ยกกำลังสอง พีทาโกรัสไง บวก จุดสองสาม กำลังสอง ศูนย์จุดหกศูนย์ห้า ศูนย์จุดหกศูนย์ห้า ศูนย์จุดหกหนึ่งไหม ปัด เอา ศูนย์จุดหกหนึ่ง โอเค ศูนย์จุดหกหนึ่ง แอมแปร์ อันนี้คือขนาดของกระแส ใช่ไหมครับ อ่ะ แล้วต้องหามุมเฟส มุมเฟสก็คือ arc tan arc tan ของตัวหลัง แต่สังเกตว่าตัวหลังเนี่ยติดลบด้วยนะ หารตัวหน้าก็คือ ศูนย์จุดห้าหก ไม่ ไม่เอา J มา มาหานะ เออ ไม่เอา J มาหา arc tan ตัวนี้ ตัวนี้ใส่วงเล็บด้วย ลบ ศูนย์จุดสองสาม หาร ศูนย์จุดห้าหก อ่ะ กดเครื่องคิดเลข นะครับ ง่ายๆ ทุกคนลอง ทุกคนลองทำง่ายๆ อันนี้ง่ายๆจริง แต่ว่าใช้วิธีในห้องไม่รับประกันนะ โอ้ ขอโทษ arc tan ใช่ไหม arc tan ลบ จุดสองสาม หาร จุดห้าหก ลบยี่สิบสองจุดสาม ลบยี่สิบสองจุดสาม อ่ะ ได้มุมมา ลบยี่สิบสองจุดสาม องศา เห็นไหม ก็ได้ขนาด แล้วก็ได้มุมเฟส เห็นไหมครับ เราก็มาเขียนให้อยู่ในรูปของอะไรนะครับ I เท่ากับ I max sin omega t บวกมุมเฟส ใช่ไหม เป็นสูตรของมันก็จะกลายเป็น I เท่ากับ ศูนย์จุดหกหนึ่ง แต่อย่าลืมว่า ศูนย์จุดหกหนึ่ง นี้เป็น อาร์ เอ็ม เอส แต่ในสูตรเราต้องการเป็น max คูณ รูท สอง ก่อน โอเมก้าคือ หนึ่งร้อย t แล้วก็บวกมุมเฟส มุมเฟสเป็นลบ มันตรงนี้มันก็จะกลายเป็นลบ เออ เห็นไหม ศูนย์จุดหนึ่งหก คูณ รูท สอง เขียนสวยๆ ศูนย์จุดหนึ่งหก คูณ รูท สอง จุดหกหนึ่ง สิ เออ รีบไปไหนเนี่ย ศูนย์จุดแปดหก อ่า ศูนย์จุดแปดหก ก็จะกลายเป็น I เท่ากับ ศูนย์จุดแปดหก ไซน์เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย t ลบ ยี่สิบสองจุดสาม องศา นี่คือคำตอบที่เขาอยากได้ เออ ต้องเขียนเป็น ไอ ที ด้วย ไอ ที เออ เงี้ย เห็นไหม โอ้โห ยาวมาก เห็นไหม เขาต้องการ ไอ ที เห็นไหม ในห้องสอนแป๊บเดียวอะสอนแป๊บเดียวสอนแบบง่ายๆ แล้วให้เราทำข้อสอบยากๆอะคืออะไรอะ งงไหม งงเนาะ เออ นี่คือคำตอบ โอ้ อะไรเนี่ย นี่คือคำตอบ เห็นไหมครับ คราวนี้เราจะเขียนแผนภาพเฟเซอร์ ก็เหมือนเดิม ก็คือตรง V อ่ะ V ก็อยู่ที่ศูนย์นี้ แต่คราวนี้สังเกตว่ามุมเฟสมันติดลบ มุมเฟสของ I อ่ะติดลบ ถ้าติดลบแสดงว่ามุมอยู่ข้างล่าง นี่คือ I แล้วก็วัดลงมา ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นมุมเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสองจุดสาม องศา ใส่ติดลบก็ได้ หรือว่าไม่ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ เพราะว่ามันก็ต้องรู้อยู่ดีว่าถ้าวัดลงมามุมก็ติดลบ หรือถ้าใครจะใส่ติดลบก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ โอเคไหม แต่ปกติไม่ต้องใส่ก็ได้ ก็ต้องรู้อยู่ดีนะครับ เออ หรือใส่ไปเลยไหม <laughs> เปลี่ยนใจละ ใส่เลยดีกว่านะครับ เนี่ยก็จะได้คำตอบละนะครับ ก็แน่นอนจบนะครับ วงจรไฟฟ้ากระแสสลับแบบผสม